สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูนะคะว่าที่บ้านเราเนี่ยปลูกต้นไม้อะไรบ้างค่ะอย่างที่เราเคยทำคลิปไปนะคะอันนี้ทำไปแล้วนี่สวยงามนะคะไปดูในคลิปเก่าๆเราได้นะแล้วก็อันนี้ก็เนี่ยค่ะทำไปแล้วนะคะปลูก พลูด่างใน กระอ่า ลูกมะพร้าวทั้งลูกอันนี้ก็ทำไปแล้วนะคะคลิปต่างๆก็ตามไปดูกันได้นะแล้วก็ข้างล่างค่ะก็คือเป็นตรงนี้เป็นมุมโปรดนะคะที่เราชอบมานั่งดูมากๆเลยค่ะ นี่อันนี้เป็นพวกไม้ใบต่างๆนะคะที่เราปลูกไว้ ข้างบนจะเป็นไม้แขวนนะคะข้างล่างก็จะเป็นพวกไม้ใบค่ะตรงนี้เนี่ยจะได้แดดช่วงเช้านะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกวักดำนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกวักมรกตแคระค่ะ อันนี้นะคะเราปลูกมาเราชำซื้อใบที่เป็น ใบด่างนะคะมาชำแต่มันด่างน้อยก็เลยเป็นสีเขียวก่อนนะคะแล้วพอชำไปชำมานะคะเขาออก รุ่นที่สามนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะอันนี้เป็นเผือกทีนี้ก็รอรุ่นต่อไปนะคะอาจจะได้ด่างนะคะอันนี้ก็ได้เผือกมาแล้วได้เขียวมาแล้วนะคะกับตอนนี้ เนี่ยแล้วก็อันนี้ก็เป็น ออมออมทองนะคะ ไม้ใบต่างๆนะคะอันนั้นก็เนี่ยค่ะที่เราทำการบำรุงเลี้ยงไว้นะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีตรงนี้ค่ะแล้วก็ที่เรานำเสนอมากเลยอันนี้เป็น ตำลึงนะคะโขดตำลึงที่เราทำไว้นะ สวยงามนะ แล้วก็ไปหาเพิ่มมาอีกนะคะเป็นโขดตำลึงสวยๆค่ะก็ขยันตัดแต่งหน่อยก็สวยนะเอาวางบนโต๊ะบนอะไรได้นะคะอันนี้เป็นโขดตำลึงที่เราหาไว้ช่วงนี้ค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นอีกมุมหนึ่งจะปลูกส้มจี๊ดนะคะจี๊ดด่างกับธรรมดาค่ะแล้วนั่นนะคะก็คือ อ่าอันนี้น่าจะชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้อีกแล้วลืมค่ะ เดี๋ยวก็จำได้เดี๋ยวก็จำไม่ได้นะคะบางทีก็ลืม ที่เห็นนี่ก็คือไม้แขวนต่างๆนะคะที่เราทำการ ทำคลิปไว้นะคะก็แขวนไว้ลุงตุงนางเยอะแยะมากมายแล้วก็ร่มรื่นดีนะเวลา แดดร้อนๆอะไรเงี้ยมานั่งหลบอยู่แถวนี้นะคะก็คือสดชื่นแล้วก็ร่มเย็นมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นมุมแคคตัสค่ะก็ที่เราทำการขยายไว้นะคะแล้วก็ เนี่ย บำรุงบ้างขยายบ้างนะคะซื้อมาบ้าง ที่หายแหว่งๆไปก็คือ แจกบ้างให้บ้างนะคะให้เด็กๆไปบ้างค่ะแถวนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นพวกมุม บอนสีค่ะ ก็จะวางไว้แถวนี้นะคะสำหรับมุมบอนสี ที่เป็นฟอร์มแล้วนะคะก็จะวางไว้แถวนี้ แต่ถ้าต้นเล็กๆก็จะอนุบาลไว้อีกที่หนึ่งค่ะ ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ก็นะคะว่านพญานาคราชนะคะ แล้วก็วางไว้บนเสาแบบนี้นะคะ เวลาวางก็เคยทำคลิปบอกไปแล้วว่า อย่าวางกับดินนะหาที่วางสูงๆให้ระบายน้ำได้ดีแบบนี้ละค่ะ และนี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้ที่บ้านเราเองค่ะ ก็ยังมีส่วนอื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทยอยให้ชมในคลิปต่อๆไปกันค่ะ และอันนี้ก็เป็นไอเดียต่างๆนะคะ กับการปลูกต้นไม้แล้วก็การบำรุงเนี่ยเราก็บอกไปในคลิปหลายๆคลิปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราบอกเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ เผื่อจะได้มีไอเดียและมุมต้นไม้สวยๆไว้ประดับบ้านแบบนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ